Challenge ละลายหุ่นหมูวันที่ เจ็ด ของผมกลีนาวันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเช้ามาเนี่ยเราจะไปปั่นจักรยานกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปตีแบดกัน เมื่อวานที่ผมบ่นปวดปวดปวดน่องอะ่ะ ตื่นเช้ามาก็คือไม่ปวดแล้ว เออ มันน่าจะเหมือนแบบตอนที่เราปั่นนานๆ ซอยปั่นปั่นแบบทีๆอ่ะมันก็เลยทำให้ปวดน่อง ตอนนี้เดี๋ยวก็เป็นปั่นแบบนี้ไปก่อนละกัน อารมณ์แบบบริหารนะบริหารกล้ามเนื้อเฮ้ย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 มันเร่งมันเร่งมันเร่งมันคิดจะแซงมันคิดจะแซงโอ้โหอย่าแซงกันสิจ๊ะ <laughs> ตัว วันนี้มื้อเช้ามีข้าวอะไรกิน
สิบโมงกินโปรตีนกับเม็ดเชีย
แล้ว
แล้วก็ ประมาณเที่ยงค่อยกิน กุ้งผัดหน่อไม้ฝรั่งไข่ต้มสลัดผัก
แล้วมื้อเย็นอ่ะ คิดดูก่อน
มื้อ เออ
<laughs> ไปครับทุกคนไปตีแบดกัน ฟิว ดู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 ลีนาลีนาเล่น speed ลีนาเล่น speed โอ้โห เดี๋ยวคืนนี้มีคนบ่นปวดน่องอีกอ่ะ <laughs> เอาเร็ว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  อะไรนะ แสงแดดเข้าตาดิ ไปเร็ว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 สุดทางแล้วมามามา ไปตีแบดได้ สงสัยเราต้องลงให้เร็วกว่านี้มั้งเนี่ยออกกำลังกายอ่ะวันนี้เรามาออกกำลังกายกันตอนเจ็ดโมงนะครับ แดดเริ่มเปรี้ยงแล้วครั้งหน้าคงต้องเป็นช่วงหกโมงครึ่งอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมเอาไม้แบตกลับไปไว้ที่บ้านก่อนแล้วก็ไปปั่นจักรยานไปเดินจ็อกกิ้งแบบวันแรกๆเพราะว่าตอนนี้แดดออกแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าผมคงต้องตื่นสักหกโมงแล้วก็ลงมาออกกำลังกายปั่นจักรยานกี่รอบ
รอบเดียว
รอบเดียว
ไปเดิน
<laughs> รอบเดียวแล้วไปเดิน โอเค แสงแดดแบบเปรี้ยงมากเลยวันเนี้ยโห เฮ้ยเฮ้ยลูกขนไก่ใครอ่ะปัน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  <laughs> อ๋อหรอเหมือนปั่นจักรยานในทุ่งลาเวนเดอร์ วันนี้เราจะเดินกันทั้งหมดกี่รอบ
ห้ารอบ
ห้ารอบเองไง
นอน
ครั้งที่แล้วสิบรอบเลยนะ
หกรอบ
สิบรอบเออเดินแกว่งแขนเฮ้ยลีนามันเอวบางลงว่ะ <laughs> ช่วงนี้นะผมอ่ะดูพวกอ่าลดความอ้วนลดน้ำหนักดูพวกคนแปลงร่างดูพวกคลิปวิดีโอที่คนเขาเคยอ้วนอ่ะแล้วเขากลับมาผอมอ่ะด้วยกับการออกกำลังกายการทำ ไอ เอฟ พวกเนี้ยดูให้มันเป็นแบบว่าเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจเยอะมากๆปกติผมจะดูพวกพีทอีทแหลกรายการพากินพาทัวร์ดูบังเอดูตัวเอง <laughs> ดูอาหารดูแบอิวดูอะไรเงี้ยที่เป็นพวกรายการพาไปกินพาไปดูอาหารเดี๋ยวนี้ผม cancel หมดเลยเปิดเป็นพวกรายการออกกำลังกายรายการลดความอ้วน เฟ้นหาแรงบันดาลใจ เราจะต้องรักษาทองหนึ่งบาทไว้ให้ได้ แต่ในทางกลับกันลูกเพจหลายๆคนอ่ะเชียร์ให้ภารกิจของผมอ่ะไม่สำเร็จ เพราะว่าจะได้เอาไปบริจาคให้แมวแทน
เติมน้ำมันก่อน
เติมน้ำมันก่อน <laughs> เดี๋ยวผมกับลีนาไปออกกำลังกายก่อนเดินวนสักสิบรอบแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับบ้าน ไปกินเม็ดเจียโปรตีนแล้วก็ค่อยกินข้าวกัน ผมให้ดูสารล่างเต็มๆของผมอีกทีนึงนะครับ อันนี้คือปกติของการเดินของผมเลยนะ เนี่ยพุงป่องๆแบบนี้
ห้ามล้างเท้าดิ มาลูกตกตกใจ
อัลลอฮฺอักบัรตกใจ ลีนาสะดุดถังขยะ
ลูก
เอ้ยขยะ
อ่าเก็บไปทิ้ง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวแป๊บนึง
ไหนอะขยะอยู่ไหนไม่รู้ทำไมมากินแล้วไม่ทิ้งที่ มากินแล้วไม่ยอมทิ้งที่
เออใครกินแล้วไม่ทิ้งที่เนี่ยโหแล้วปีหน้าผมจะเปลี่ยนจากหุ่นแบบนี้นะ ให้กลายเป็นหุ่นผอมเพรียวผอมบาง
อืมไม่ต้องแบบผอมหรอกแต่แค่แบบหุ่นแบบสุขภาพดีเอาง่ายๆ
เออหุ่นสุขภาพดีอ่ะ
เออ
คือถ้าผมลดได้อ่ะ ทุกคนเชื่อปะมันจะเป็นครั้งแรกตลอดชีวิต ยี่สิบเจ็ด ปีของผมที่ผมได้ผอมอ่ะ ตั้งแต่จำความได้คือผมไม่เคยผอมเลย คืออ้วนมาตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ
<laughs> ป้าเลี้ยงดี
ใช่ ครอบครัวคือแบบเลี้ยงดี ไม่ได้รวย
ไม่
ไม่ได้แบบรวยหรือว่ามีตังค์สำรองอะไรนะ
แต่เขาอยากให้หลาน
เออ
ได้มีกินอิ่ม
ใช่ แต่แบบเลี้ยงดีมากอะอ้วนตุบเลย <laughs> ส่วนสภาพของลีนานะครับ
ไม่เคยให้อด <laughs>
ไม่ต้องดูนะครับ หวงห้ามดู <laughs> ตอนนี้ลีนาชวนแบบชวนจ็อกกิ้งนะครับ แล้วคือไม่ได้เตรียมการอะไรกันมาก่อนเลย ดูรองเท้าวิ่งดิ ยังเป็นรองเท้าแตะอยู่เลย เป็นรองเท้าที่เหมาะกับการวิ่งมาก
การมาปั่นจักรยานเดินเฉยๆแล้วก็ ตีแบดใช่ไหม
ๆเออ ใช่
เออไม่ได้อะไรขนาดนั้น เหนื่อยอ่ะ
<laughs> อยู่ๆนึกครึ้มอยากจ็อกกิ้ง <sighs> เหนื่อย
เหนื่อย
<laughs> อะไรนะขออีกรอบ
กลับเถอะ
กลับเถอะ เหนื่อยแล้วไง ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปทำงานบ้านต่อ
อ่าโอเค โอเค ไป โอเคครับทุกคน เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันว่ามื้อนี้กินอะไรบ้าง
ไม่ตก
อะไรตกใจ
ตกใจอะไรไม่รู้
มื้อเที่ยงวันนี้นะครับ หลังจากที่ผมกับลีนาเนี่ยกินเวย์โปรตีนกินตัวเม็ดเจียไปแล้วนะ เช้ามาก็จะเป็นตัวนี้เลยจะเป็นตัวข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสม กับแกล้มก็จะมีไข่ แล้วก็มีที่เป็นอ่าผักอะไรนะผักกาด ผักอะไร
ผักอะไรสักอย่าง
ผักอะไรสักอย่าง
ผักสลัดอ่ะผักสลัดอ่ะ
เออผักสลัดอะที่เขาชอบกินกันอะแล้วก็อันนี้จะเป็นแก้วมังกร ส่วนอันนี้จะเป็นปลาแซลมอนท้องปลาแซลมอน
ท้องท้องแซลมอน ไม่ทานเลย
ไม่ทานเลยจะเป็นของร้านลีนานะ ส่วนจานนี้ signature เลยครับ กุ้งผัดหน่อไม้ฝรั่งฝีมือของลีนาเอง กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มาปิดท้ายกันด้วยแก้วมังกร อร่อยมาก
ลูกนี้อร่อยปะ
อืม อืม อร่อย หวาน ตอนนี้นะครับฝนเนี่ยเพิ่งหยุดตกไปหมาดๆเลยเดี๋ยววันนี้ก็ตามที่ลีนาเขาตั้งใจไว้นะก็คือลีนาเขาอ่ะจะไปออกกำลังกายที่ส่วนกลางก่อนนะครับไปเดินจ็อกกิ้งตอนแรกเดิมทีแล้วผมอ่ะตั้งใจว่าเราจะไปตีแบดกันเลยเพราะว่าเมื่อเช้าอ่ะเราไม่ได้ตีแบดใช่ปะล่ะแต่ว่าทีเนี้ยลีนาเขาบอกว่าเออเดี๋ยวส่วนกลางมันปิดให้ไปก่อนเลยแล้วก็ค่อยกลับมาตีแบดก็ได้เพราะว่าส่วนกลางที่นี่เขาปิดหกโมงไงก็เลยต้องรีบไปก่อนกลัวส่วนกลางปิดเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้แข่งเปล่าแข่งเปล่า ไม่แข่งไม่แข่ง ผมอ่ะปลุกลีนาขึ้นจากการนอนเลยลีนาเขาบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะไป ออกกำลังกายตอนสี่โมงนะแต่พอสามโมงห้าสิบห้านาทีเขาขึ้นไปนอนเฮ้ยตัวฝนตก ตัวฝนตกแล้วฝนตกอีกแล้วฝนตกอีกแล้วเร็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 ว ฝนตกอีกแล้วอะไรกันครับเนี่ย ออกปุ๊บฝนตกปั๊บเลย โอ้แล้วกล้องก็ไม่กันน้ำด้วย โอ้โห ปั่นสุดฤทธิ์เลยเนี่ยทีเนี้ย โอ้ยอย่าทันไหมทันไหมอย่าเพิ่งตกแรงอย่าเพิ่งตกแรง โอ้ โอ้โหตกหนักเลย โอ้โหทำไมซอยหนึ่งมันไกลจังวะ โอ้โห โอ้โหต้านลม โอ้โห เฮ้ย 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยแฉะหมดแล้ว โอ้โห โอ้ย ปั่นไม่ไหวอ่ะ โอ้ยแฉะหมดแล้ว โอ้โห เปียกหมดแล้วครับผม เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้โหตกหนักด้วย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เปียกบอล โอ้ยเปียกหมดเลย ลีนา แล้วระหว่างทางอ่ะมันไม่มีให้ด้วยนะ <laughs> ที่ที่บังฝนอ่ะ <laughs> แฉะเลยแฉะแบบไม่ต้องอาบน้ำเลย ไม่ต้องว่ายน้ำเลยอ่ะ
โอ้หยุดแล้ว
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ตาแดงมา
ตาแดงหน่อยๆเออน้ำฝนเข้าตา
เพราะว่าน้ำเข้าตา
หรอ ไอเราก็ว่าฝนมันหยุดนิ่งแล้วนะ มันไม่ตกแล้วนะฝนน่ะ
เขาก็บอกเลยอยู่ตัวมันจะมาอีกแล้วนะ
<laughs> แล้วมามันไม่ได้แบบลงไปปอยมันมาปอยแล้วฟู
ลมมันมีลมด้วย
อย่างนี้เลย เออเปียกแบบว่าเปียกจริงเปียกจังอ่ะโห กล้องเป็นไรปะวะเนี่ยเขาอ่ะห่วงกล้องที่สุดแหละ หลังจากฝนตกไปเมื่อกี้นะครับตกตอนที่เราปั่นจักรยานมาหน้าหมู่บ้านเนี่ยตอนนี้ฝนก็หยุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะได้เล่นฟิตเนสของโครงการเป็นครั้งแรกครั้งก่อนผมนับว่าในรอบหกเดือนใช่ไหมผมนับผิดที่จริงแล้วเป็นในรอบหนึ่งปีเพราะตอนนี้เราอยู่บ้านมาครบหนึ่งปีแล้วเร็วเหมือนกันนะเร็วมากอะตอนนี้เรากำลังเดินอยู่บนลู่วิ่งแล้วนะครับนี่อ่า เฮ้ยโอ้เป็นลู่วิ่งที่โคตรดีอ่ะมีที่วางแบบว่า iPad วางไอ อ่ามือถือแล้วตรงนี้ก็มีพัดลมด้วย ใช่ใช่เขาปรับความชัน เอามันปรับความชันได้ เออว่ะเออว่ะเพิ่งนึกออก <laughs> อันนี้ลีนา เป็นไงลีนาสมใจเลย เนี่ยที่จริงอ่ะผมว่า เราน่าจะไปว่ายน้ำนะไหนๆก็เปียกแล้วเครื่องนี้ดีว่ะตัวเราซื้อไปไว้ที่บ้านไหม <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมกับลีนาขอ อ่าทำการละลายหุ่นกันก่อนนะออกกำลังกายกันก่อน สำหรับวันนี้นะครับผมวิ่งไปแล้วห้าสิบสองแคลนะวันนี้พอแค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมอ่ะต้องไปหาซื้อรองเท้าใหม่เพราะว่ารองเท้ามันปวดตีนมากเลย ต้องไปหาซื้อรองเท้าที่มันใหญ่กว่าตีนผมอ่ะ อันนี้คือสภาพของลีนาหลังจากเล่นอ่าเครื่องออกกำลังกายเสร็จนะครับสภาพคือ <laughs> เดินกระเพกเลยไปเดี๋ยวเราไปเล่นตีแบดกันต่อครับผมเฮ้ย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 มันแซงมันแซงโอ้โห มันเล่นเมื่อกี้มันยังบ่นปวดน่องจากการสควอตอยู่เลยเผลอแป๊บเดียวมันแซงไปอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะคืนเนี่ยมีคนนอนร้องขาดองแน่ๆ ไปก่อนนะจ๊ะยายจ๋าไปก่อนนะจ๊ะยายจ๋า อวสานอีกแล้วไม้แบตผม ไม่ได้ใช้งานแล้วฝนตกอีกแล้ว เฮ้ย
เอารถเข้ามา
หรอ ทำไมคนจะผอมเนี่ยมันต้องมีอุปสรรคด้วยวะเนี่ย <laughs> หรอแล้วตกสนักเลย เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวไปยกเลิกการผอมเลยไม่พงไม่ผอมมันแล้ว
เอ้ย
สรุปวันนี้เขาก็ไม่ได้เล่นแบดอีกใช่ไหม
เขาก็ใช่
ฮะ <laughs> สรุปวันนี้เขาก็ไม่ได้เล่นแบดอีกใช่ไหม
ใช่ฝนฟ้าไม่เป็นใจ
อ๋อหรอ
โอ้โห ฝนตกอย่างหนัก แบบหลายลูกแล้วอ่ะอันเนี้ยโอ้โหหนักมากดูนู่นขาวๆเลยนุกเกอร์อดเล่นแบดเลย
นุกเกอร์ตัดใจแล้วนุกเกอร์กินเวย์โปรตีนแล้ว ตัดใจแล้วเล่นแบดเดี๋ยวพรุ่งนี้ละกันถ้าพรุ่งนี้ฝนไม่ตกค่อยเล่นก็ได้
แต่วันนี้นุกเกอร์ก็วิ่งเยอะนะ
ใช่ลดไปตั้งห้าสิบแคลแน่
แหม
<laughs>
อันนั้นแค่คำนวณคร่าวๆ
เออของจริงลดสิบสองแคล <laughs>